แต่แท้กด
ดีท่านผู้
แต่แท้กด
ตอนนี้ การ
กดเร็วจะได้ balance
เด้ กดก่อนเออกด
นะ
ก็จะได้รู้ไง balance มันเป็นยังไง
เท่าไหร่วะ
กดก่อน
แค่ แหมอีก
ที่สอง
เออมีใครเด้งมา
วอร์มครั้งที่สอง
โอเค
วอร์มครั้งที่สอง
อะไรวะ
ไม่อย่าเพิ่งกดเลยครับ
ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันไม่เด้งน่ะเดี๋ยว
กด
ดูแม่งเปลี่ยนเห็นไหม
อ้าวฮัลโหล
แต่ให้กดเลยกดเลยกดเลย
ได้ยินเสียง
ดูเข้าใหม่
เออเนี่ยกดเลย
เหมือนเดิม
เละแน่กู
เหมือนเดิมโอ้โทษด้วย ฮะ
หายแล้วเนี่ย
อีก8 โมงโอเคนะแซนสตรอม นะครับ มา
นักลากเชือก ฮัลโหล
เดี๋ยวเราชมเลยนะครับคุณน่าจะบอกตั้งนานแล้วนะ
ตึงๆที่
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ใช่ใช่
ครับ
พี่เล่นของไม่ได้ยืมบาร์ได้ไหม
โอ้โห
ยืมบาร์ได้ไหม
ได้
ตามตัวที่บ้าน
เดี๋ยวมาแลกกับอาร์พี่
ที่บ้านหลังที่บ้านหลัง
ไม่โคตรขี้โกงอ่ะเออ เอา
บอกเลยยาวอย่าเดินมาทอง
โอเคนะวางระเบิดแล้วนะ วางหนึ่ง
ทิวอยู่ห้องแดงอ่ะ
วางบี โอ้ยเอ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  นั่นแหละ
ทิวอยู่ห้องแดง
อ๋อ
ไงล่ะ
เฮ้ยพี่ลืมเปลี่ยน
เร็วเร็วรีบไปก่อนใช่ปะเขาจะแลกปืนกัน โอ้โหกูไม่ได้เห็นเป็นตัวเลย โอ้ยพี่แปมแม่งซาดิสว่ะ โอ้โหโอ้โห
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์
เอาเลยพี่ตัวเลย
เวอร์เกินเวอร์เกิน
ที่ไหน โอ้
โอ้ แม่ง
เวอร์เกิน
สงสัยแบมเก็บกดไงเก็บกด
โอ้โห มันฟุก
ใช่ มันฟก
พี่เทพอาจจะโยนปืนเสร็จมันวิ่งมานะ
เอาอะไรวะ มันฟุกเยอะกันไป
ไป
โอ้หน้ากาก พี่เทพก็ลงจริง
1-3คืออะไร บัตเตอร์ไฟนะฮะ ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย
ตาย โอ้ปืนไม่เท่ไม่เล่นก่อนอะไรเดี๋ยวเล่นไป ยิงเขาไหร่ผมไม่ตาย
โอ้ตายคนเดียวโหได้ไง
ตัวโหยิงหัวหน้ากากสุดยิงตัวยิงไม่ตาย ปืนหรือเควันเนี่ย
พี่แบมหวังแต่ง มุมคลาสสิก โอ้โอ้ยโอ้ยไม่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 อย่าเพิ่งอย่างนี้
โอ้บอลไม่งสุด
อ้าวอะไรวะ
โอ้ย
พี่แบมพี่แบมพี่แบมอยู่ไหนขายพี่แบม
แบบหลัง
โอ้ย ทำไมตอนนี้กล้าพูดก่อนยิงอะวะ
พูดทำไมเรื่องกดเอฟมาโดนอีกเดี๋ยวเวอร์เกินอีก
พี่แบบกดเอฟเป็นด้วยเหรอวะ
เออนั่นดิไม่สนเรื่องกดผิดนะเป็นกดตัวดีสมบูรณ์ตัวเอฟ สะดุ้ง
อ๋อพูดอย่างนี้ใช่ปะ
โอ้โหเห็นลางๆเห็นลางๆ
แล้ว
โอ้ไม่คนดู
ๆ
เสียแล้วป่ะ
ในห้อง
แบมเก็บหมด
ผมพี่แบมเก็บได้แม่งโคตรเทพอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จริง
จะไฮไลท์
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มันวางแล้ววางแล้วพี่
พี่แบมเก็บได้นี่ผมกราบตีนเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เอาอะไรวะ
อะไรวะ
ต้องไปกราบตีนพี่แบมนะเนี่ย
เก็บกด
ขอรับหลังมาขวาก้อย
เรื่องเวอร์ว่ะ
ผมต้องไปกราบตีนพี่แบม เออดีมากนี้แหละจริง
โอ้โห ป้อมเราเลิกคบกันเลยนะ ต่อไปนี้เราไม่รู้จักกันมาก่อน
อุ้ยเอาพี่แบมก็อย่างเงี้ย
เวอร์เกินนะ
ไม่เคยให้ผมเดินเลย เอา
เยอะแล้ว
คือ ก็ จะพูดสักนิดนึงเรื่อง อะไรวะ ก็ที่ผมบอกไว้ใต้คลิปนะว่าคลิปหน้าอยากจะเป็นวอซีใช่ไหมแต่มันเกิด
โคตรเถื่อน
ตอน กูเล่นดอมเนี่ย คลิปมันหายครับเอ้ย render คลิปไม่หายครับหายเสร็จครับกู ไม่รู้ทำยังไงก็
เห็นขาจริง
ปัดทีบีแม่งเลยก็ ขอไปที่นี้สำหรับ วอซี
กลับก่อนเจ็บ
โอ้ทีมไม่อยู่ยาว
ที่ไหนอะ
ก็ขอ
ปืนฉีดน้ำอยู่
ยาว
เก็บแล้วตัวนี้
ยิง
เออคิวไม่กล้าบอกว่ะ
โอ้ย สอง ตัดที่ไหน
เดี๋ยวเท่าไหร่เรื่อง
21
เวอร์จริง
58
จะไปสั่งนะ
เก็บไปสอง
เฮ้ยเอาเขาขยับลงได้ใช่ไหม
สกอร์นี้พี่แบมมันไม่น่าได้อะ
พี่สวยๆอ่ะ
ใส่
พี่สวยอยู่ที่ใส
เนี่ยไม่ใส่
ใส่นี่เหล้าขาวชัวร์ เอา พี่แบมเป็นไร ลื่นขี้
ร้อนอ่ะเหมือนโดนน้ำร้อน
อุ้ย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 เอาอะไรอ่ะ พี่เทพเอง นั่งอยู่เฉยๆผมยิงไม่โดนครับโอ้โห
อะไรโดนปืนฉีดน้ำยิงเหรอ
เป็นไปได้ยังไง
หมดเทศกาลแล้วนะ
โอ้ติด เออ
ไม่มันคือ
ใครโคตรซ่ากับพี่ปาน
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแบบมัน <laughs> นั่งอยู่เฉยๆอะ
มัน เลือดพี่เหลือแค่8นะ
อยู่เฉยๆอะ
โดน
แล้วผมยิงไปอ่ะ มันไม่โดนเลยเว้ย อ้าว
เดี๋ยวปืนฉีดน้ำดิ
พี่ปัดลงไปทำไมพี่
เนี่ยพี่ปานยิงแขนแม่งไม่โดนทั้งนั้น
ทั้งหมด
คือ แม่งนั่งหัวดำๆอยู่ยิงไม่โดนอะ
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว132
กูก็ยิงไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยแหละ
ว้าคือยังตายแล้วงานง่าย
เหมือนจะโดนระเบิดตัวเองมั้งเหลือ114
เรียกโง่นะ
อ๋อทีนี้มันไม่ใช่ทีนี้มันไม่ใช่
บีเยอะบีเยอะ
บีเยอะที่ไหน
ขอเล่า เดินกับบอยแบนด์เข้าไปกับบอยแบนด์ ที่ไหน
อะไร
ยาวถ้าจะมาวัดมีดไหม
มาวัดมีดมา วัดมีดมา
มันต้องมีคนก็ต้องมีคนวัดแน่
มามีดมามีดมา ไหนอะอยู่ไหนอะ ไหนวะ
ตายแล้ว
มีด มีดดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ย
นี่
เอาพี่เต้ เราไม่รู้จักกัน
ปืนลั่นปืนลั่น
มีบ้าง มีบ้าง โอ้โห
เฮ้ยมึงเล่นมีดดิ
แม่งเอ้ย
ไอ้ปอน
โดนลูบอ่ะโอ้โห
ทำก๋วยเตี๋ยว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ